กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับเก็บไว้นานแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ย สวยงามอาการนะครับท่านดูสิครับ คมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านรอยขีดข่วนก็มีอยู่แต่นิดเดียวเองครับท่านคือการสึกหรอไม่มีเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้สุดยอดจริงครับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ยติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องครับผมดูคู่มือไปด้วยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะซี้ซั้วพูดตะพื้ตะพือไปเลยนะครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับแต่สำหรับผม ถ้าไม่มีคู่มือก็คงไม่กล้าที่จะพูดซี้ซั้วไปหรอกครับมันเกิด กระแสต่อต้านผมเยอะไปหมดแล้วครับท่านเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ เรามาดูนะครับว่าเหรียญนี้ จะเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นับดูได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมเก้าเหลี่ยมนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน และบรมรูปพระองค์ท่านดูครับนี่คมชัดเจ๋วไหมสวยงามเอาการนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่สวยงามจริงครับ สุดยอดครับ มาดูครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหดูใกล้ไปเลยครับ ก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับเพราะใช้งานมันนานมากเลยครับนี่สำหรับปีนี้ครับ 30-40 ปีแล้วครับนี่ดูสิครับ แต่ก็ยังเห็นคมชัดเจ๋วอยู่นะครับเนี่ยสำหรับขอบเฟืองไม่มีระบุระบี้อะไรเลยนะครับเนี่ยสุดยอดจริงครับ หาแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้ง่ายนะครับหายากจริงนะครับท่าน ถึงจะมี รอยบุบรอยบี้อยู่ขอบเหลี่ยมมันมีก็แน่นอนอยู่แล้วครับแต่มันจะไม่มากอะไรครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่สำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเด็กเหรียญนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ครับชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2531ครับท่าน2531นะครับ2531นะครับ ติดอยู่ที่อันดับ ที่ 9ของเหรียญที่หายากนะครับท่านอันดับที่ 9นะครับนี่สำหรับปี 2531นี้นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับวัดเบญจมบพิตรนะครับ ต่ำลงมานี่คือกระเบื้องครับนี่แต่กระเบื้องหายไปแล้วครับเห็นนิดเดียวเองครับนี่แทบจะมองไม่เห็นแล้วครับเนี่ยนี่แหละครับเหรียญที่มีราคาคือกระเบื้องแบบนี้แหละครับ ราคาสูงเกินต้านเลยครับเนี่ย นี่ครับแบบนี้แหละครับ และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับสุดยอดครับนี่เหรียญนี้ครับปี2531นี่ไม่มีกระเบื้องตรงนี้ครับนี่ไหมตรงนี้ครับที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่ครับตรงนี้แหละครับ มีแต่ ดูยังไงครับมันถึงจะเห็นเนี่ยมันไม่มีเลยให้เห็นเลยครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยมันหายไปหมดเลยเนี่ยลบไปอีท่าไหนไม่รู้ครับ เห็นนิดนิดเดียวครับ นี่นะครับเหรียญที่ตั้งสมตามหาคือแบบนี้ครับท่าน สุดยอดเลยนะครับที่เจอแบบนี้ครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่ 44,503,000 เหรียญนะครับท่าน 44,503,000 เหรียญเองนะครับท่านสำหรับปี 2531 นี้นะครับ ในระดับยวนตีเหรอเขาให้อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่เนี่ย150 บาทครับท่าน มองไม่ชัดนะครับท่าน ในระดับยูนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ25 ถึง 35 บาทเลยนะครับ